นำกระดาษมาได้เลย แล้วก็ร่างแบบให้เป็นรูปกล่อง ว้าวของสำหรับเบบีเยอะจังเลยนะ งั้นเราก็จะใส่ไว้ในกล่อง
Unbelievable.
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วละจ้ะ อันเนี้ยให้คุณนะคะเนี่ยเป็นกล่องสำหรับคุณแม่นะ อ๋ออย่างนั้นเหรอขอดูหน่อย ว้าวแปลกดีจัง เอ๊ะแล้วมีอะไรอีกบ้าง ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลย โอลาฟจ้ะเนี่ยสำหรับ baby นะนี่ยังไงล่ะลองมาเล่นกับ baby สิจ๊ะอ๋อน่ารักจริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดในโลกให้นะ ได้เวลามาใส่กระดาษแล้วละจ้ะ จะเอาอันไหนดีนะ ใส่สีทองเลย แล้วก็ใส่ดินเบา เบบีจ้าลองเดินดูสิ อ๋อน่ารักจังเลยแล้วก็ติดเชือกของเธอ และเจ้านี่แหละจะเป็น memory ของเราอะนะ ดูสิอันนาลูกของเราเนี่ยน่ารักจังเลยนะคือพอดีโรงพยาบาลของเราเนี่ยอยากจะมอบของขวัญให้ค่ะมาปั๊มรอยเท้ากันนะดีจังเลยฉันชอบไอเดียนี้นะเอลซ่าเดี๋ยวขอเตรียมสักครู่นะคะ เอาล่ะเอมิลี่เลย ลงไปเลยนะจ๊ะ
Wow.
<laughs> น่ารักจริงๆด้วย เอาล่ะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน อันนาและเอลซ่าก็กลับบ้านไป ว้าวดูสิทั้งสองคนมีรอยเท้าแล้วดีจังเลยนะเอลซ่า
Uh-huh.
เราจะมาเหลาดินสอ แล้วก็นำส่วนนี้ออกจากนั้นก็ใส่เจ้านี่เข้าไป ขอบใจนะจ๊ะเจ้าหนูน้อย เราจะแพ็คเข้าไปเลย ทีนี้ก็ใส่นมผง ได้แล้วล่ะ นี่เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยร้องไห้ทำไมเหรอโถมาดิมาโอ้โหกลิ่นแรงจังเลย โอเคเดี๋ยวฉันเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะ จะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะเอาละต้องเอาอันนี้ออก เฮ้ยต้องเช็ดตูดให้สะอาดซะก่อนนะ ใส่แป้ง เฮ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า อ๋อเสร็จเรียบร้อยในที่สุด ได้เวลามากินขนมแล้วล่ะ <laughs> เอาเชือกมาใส่ก่อนเลย จากนั้นก็ใส่ผ้าห่มเข้าไป ว้าวเหมือนกลีบดอกไม้เลยเนาะ แล้วก็ใส่ขา เจ้าเนี่ยสำหรับผู้หญิง ตรงนี้ก็จะมีมุ้ง ใส่โบ ฝันดีนะจ๊ะเด็กน้อย อ้าวลูกเราเป็นอะไรอะ เฮ้ยทำไมไม่หยุดร้องเลยล่ะ ไม่รู้สิ นี่ฉันมีของขวัญให้กับไอด้าแล้วก็เอมิลี่ด้วยนะ
Wow.
เซอร์ไพรส์ ว้าวสวยดีจังเลย ห
Mm-hmm.
นูน้อยจ้านอนหลับฝันดีนะโอเค ฮ่าหลับซะได้ก็ดี
Shoo.
ทีนี้เราก็ได้พักแล้วแหละ เอาแล้วเอาของใหม่มาเลย เจ้าเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่ตรงนี้ <laughs> มันหมุนไปมาได้ด้วย ไอด้าแล้วก็เอมิลี่จะต้องชอบแน่เลย และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน นี่ทำไมไม่หลับล่ะ อ๋อฉันรู้แล้วแหละ ดูเจ้าตัวละครพวกนี้สิ <laughs> โอลาฟหลับไปซะแล้ว เฮ้นี่อยู่ในฝันของโอลาฟหรือเปล่า อ๋อสาวๆไปไหนอ่ะ นี่โอลาฟเป็นอะไรฮะ
Hmm.
ฉันเปล่านะ รูปนี้สวยจัง งั้นเราก็เอาฐานมันออกมาเลย ท้ายเป็นสีขาว ใส่ลูกปัด ใส่เชือกเลย จากนั้นก็ใส่ฟันเฟือง ใส่เพชร เจ้าบ่อเนี้ยเหมาะสำหรับเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของหนูน้อยนะจ๊ะ เฮ้ยฉันไม่ได้ร้องเพลงเนี้ยมาตั้งนานแล้ว เอมิลี่จ๋าไปไหนอะ
Hmm.
ทำไงดีอะเอลซ่าเธอจำได้หรือเปล่าตอนนั้นน่ะเรามีของเล่นอย่างหนึ่งนะอ๋อใช่จริงด้วยใช่แล้วลองให้ลูกเราเล่นก็ได้นะดูสิ <laughs> ชอบกันใหญ่เลยเบบีน้อยกำลังสนุกกันใหญ่เชียวนะ
Woo!
เอาไม้มาได้เลย ใช้สีเหลืองก็แล้วกัน จากนั้นก็เสียบไม้ แล้วก็ร้อยลูกปัด ว้าวได้แล้วได้แล้ว เอลซ่าและอันนากำลังเล่นอยู่ ฮ่าแล้วบอนี่นาทำไงอ่ะ นี่เอมิลี่ระวังนะ เฮ้อหล่นมาแล้ว เย้เย้ งั้นก็เอาใส่ตรงไหนดีอ่ะ แล้วสีเขียวล่ะใส่ตรงนี้ดีไหมโอ้โหทั้งสองคนต่อกันให้เป็นรูปร่างแล้ว เย้เย้เย้ดีจังเลย ทีนี้ก็นอนหลับฝันดี โฟลเดอร์เนี้ยมันเก่าแล้วแต่ว่าสามารถเป็นอย่างอื่นได้ งั้นเราก็มาต่อให้มันติดกัน โอ้โหสไลม์สีแดง ได้ว่ายน้ำพร้อมกับห่วงสวยๆแบบนี้ใครจะไม่ชอบกันล่ะ โถเอ้ยไปเปื้อนอะไรมาเนี่ยติดเต็มหน้าเลยได้เวลาว่ายน้ำแล้วนะไปเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะไปเอาห่วงยางมาให้นะ
Hey.
<laughs> เด็กๆชอบใหญ่เลย แถมเรายังอาบน้ำเด็กน้อยทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อย ใช่ทีมเวิร์กดี
Woo!
ไม้น่ารักจัง งั้นเราก็มาต่อ detail กันใส่ล้อเลย แล้วก็โรยด้วย glitter วาดหน้า ทีนี้เอมิลี่กับไอดาต้องฝึกเดินแล้วนะ เอมิลี่จ๋าหนูน่ะเก่งจังเลยไหนมาต่อเป็นคำดูสิเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหรองั้นมาอ่านหนังสือดีไหมจ๊ะ
Mm. Hmm.
ไอดาว้าว หนูทำได้ยังไงนะ โชว์ดูลูกของเราสิเดินได้แล้วเอลซ่า
Wow.
เอมมี่น้อยชอบหิมะมากเลย
Oh.
โอ้มานี่มา ลูกเนี่ยชอบหิมะเหมือนกับแม่เลยใช่ไหม อ๋อและนี่ก็คือพี่สาวของเธอ <laughs> จะไปไหนเนี่ยเด็กน้อย มาเรามาห่อตัวเด็กน้อยกันดีกว่า ใส่ริบบิ้นเลย ผ้าห่อตัว baby เนี่ยสวยจังเลยนะ เชื่อมาเอลซ่ากับแจ็คฟรอสนะแต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน คงจะได้เวลาไปนอนแล้วล่ะ แจ็คฟรอสร่ายเวทมนต์และว้าว เปลนอนหิมะเป็นไง นอนได้แล้วนะ แต่ว่าเด็กน้อยนะไม่อยากนอนเอาซะเลยทำไงดีอะ สงสัยจะต้องห่อผ้าแยกกันแล้วล่ะ นอนซะแล้วล่ะและคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อยู่อย่างสงบสุขอะ เราจะมาทำเปลนอนแสนสวยจากกระดาษแข็งกันเลย แล้วก็ห่อด้วยผ้าซาติน มาต่อเตียงกัน เจ๋งจังไป พอใส่ผ้าห่มแล้วก็หมอนน่านอนสุดๆเลยนะ เด็กน้อยทั้งสองคนมีบุคลิกที่ต่างกัน คนหนึ่งเนี่ยชอบวายร้ายแล้วก็ทำตัวซ่า ส่วนอีกคนหนึ่งก็ชอบเจ้าหญิง แล้วก็เป็นคนเจ้าระเบียบ ลูกรักขึ้นมานี่มา ทำอะไรอ่ะลูก เล่นโพนี่เหรอ <laughs> น่ารักจริงๆ งั้นมาตกแต่งเปลนอนลูกดีไหม ว่าไงล่ะ ค่ะ แล้วคุณพ่อก็ตกแต่งด้วยเกล็ดหิมะ พ่อตกแต่งไว้ให้แล้วนะ อยากจะได้สีอะไรดีนะ
อันเนี้ย
โอเคชอบมา
ชอบค่ะชอบ
ดีจังเลยนะลูกรัก <laughs> เราจะมาทำเตียงที่สองจากกระดาษแข็งได้เลย ทีนี้ก็ต่อไม้เข้าด้วยกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยคริสตัล จากนั้นก็ใส่ผ้าคลุมได้เลย ทีนี้ทั้งสองคนก็มีเตียงแล้วนะ ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะ อยากฟังนิทานมาหรือแม่ร้องเพลงกล่อมเด็กได้นะ หลับฝันดีนะจ๊ะลูกรัก แต่ว่าหนูน้อยเนี่ยแกล้งทำเป็นหลับ
ไม่อยากจะนอนเลยนะเนี่ย
แล้วทั้งสองคนก็เริ่มเล่น โอ้โหยายจอมซ่า ออกมาเล่นแบบนี้นอนไม่หลับสิท่า งั้นก็นอนด้วยกันเลยดีไหมหลับฝันดีนะ แจ็ค ลูกๆหลับอยู่นะ อ๋อทีนี้หลับจริงๆแล้ว งั้นเรามาทำฐานกันได้เลย แล้วก็ตกแต่งด้วยหลอด จากนั้นก็ใส่ผ้าห่มได้เลย นุ่มจุ้ง ตกแต่งด้วยผ้าชีฟอง ถ้าเกิดว่าวางของเล่นเข้าไปแล้วก็ต้องสวยแน่ๆเลย น่าเล่นจุง ลูกรักได้เวลาเล่นในเปลแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ก็อ่านหนังสือได้ ตอนที่เด็กๆกำลังเล่น เอมี่ก็อยากจะลองเวทมนต์ของเธออ๋อได้ตุ๊กตาแล้วเหรอ ว้าวขอดูหน่อย ลูกเนี่ยมีพรสวรรค์จริงๆนะ อะไรนะอยากให้พ่ออุ้มเหรอ ไม่ <laughs> น่ารักจริงๆเลยดูสิทั้งสองคนเล่นจนเหนื่อยเผลอหลับไปซะแล้ว งั้นก็เอาดินเบามาได้เลยปั้นให้เป็นรูปไส้กรอก สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เซนเซคิทเช่นวันนี้เราจะมาปั้นซูชิกันนะเอาล่ะใส่ข้าวลงไปในแผ่นสาหร่าย perfect อาริงาโตะ น่าอร่อย กินซูชิแม่คืนนี้ จากนั้นก็นำฐานของไส้เทียนออกมา เราจะใส่เทียนหอมลงไป แล้วก็ปล่อยให้ละลาย แล้วก็แกะออกมา ว้าวดูสวยจังเลยนะ แจ็คอยากจะจัดเซอร์ไพรส์ให้กับเอลซ่า ห้ามแอบดูนะเปิดผ้าปิดตาได้ อ๋อสวยจังเลยดินเนอร์ใต้แสงเทียนกับภรรยาสุดที่รัก <laughs> แจ็คโรแมนติกจังเลย โอ้แจ็ค <laughs> เด็กๆเนอะ โอ้ <laughs> ต้องเลี้ยงลูกอีกแล้วสินะสงสัยคงจะต้องกินหน้าทีวีแล้วล่ะ แล้วทั้งครอบครัวก็มาดูหนังร่วมกันกินซูชิกันอร่อยเลยนะ ทีนี้เราจะแบ่งครึ่งได้เลย นำก้อนน้ำแข็งมานะ แล้วก็ห่อด้วยผ้าก่อน นี่คือลำโพงไง ถ้าอยากจะดูหนังสนุกๆแล้วก็ต้องมี home theater นะสิ แจ็คออกมาทำอะไรหน้าทีวีงั้นเหรอ ทุกคนกำลังนอนอยู่ ที่นี่ฉันก็สามารถเล่นเกมได้ตามสบายเลยจริงมาก <laughs> แต่แล้วฝาแฝดก็ตื่นขึ้นมาพ่อค่ะพ่อได้เวลาดูการ์ตูนยามเช้าแล้ว เอ้าทำไมไม่ชวนเลยฉันน่ะอยากจะดูโมอาน่านะงั้นเราไปพักร้อนที่เกาะสวรรค์ดีมะ ได้เวลาเปลี่ยนร่มแล้ว งั้นระบายสีขาว ทำให้ขาร่มยาวขึ้น ร่มของเราเสร็จแล้ว เอลซ่าจ๋าช่วยเสกเวทมนต์ทำให้ร่มเนี้ยดูดีขึ้นที ว้าว และในที่สุดทั้งครอบครัวก็ออกมาพักร้อนที่เกาะสวรรค์ ที่นี่ดีจังเลย แต่ว่าร้อนไปหน่อยนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะที่รัก โอ้โห ว่าแล้วเชียวร้อนจริงๆด้วยอ่ะ ใช่ร้อนจริงอ่ะ อยากจะให้หิมะตกจังเลย โอ้ฉันลืมไปได้ยังไง เรามีร่มวิเศษนี่นะ ทีนี้ทุกคนก็ได้ผ่อนคลายกับร่มแสนเย็นแล้ว แช่ค็อกเทลก็เย็นไปด้วยนะ เราจะทำมุ้งจากผ้าชีฟอง แล้วก็ใส่ลวดกำมะหยี่เข้าไป เอมี่น่ะรู้สึกจะหลงรักทะเลเข้าแล้วอ้าวมีแต่ของน่าสนใจนะ ดีละไปตกปลาดีกว่า อ้าวไม่เห็นได้อะไรเลย ไหนดูสิโอ้สวยจัง นี่เธอดูเธอทำอะไร ปลาอยู่ในนั้นไม่ได้นะ ปล่อยมันไปซะก็ได้ ทั้งสองคนปล่อยปลาไปแล้ว เราที่เป็นมนุษย์เองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อธรรมชาตินะจ๊ะ เราจะเอาแผ่นฟอยล์มาขยำให้เป็นถ้วยแบบนี้ เราจะทำหัวของเมดูซ่า จากนั้นก็โรยริบบิ้นเลย แล้วก็ทาสีโรย glitter ใส่ลวดกำมะหยี่ติดไข่มุกนะ ทั้งสองคนออกไปล่องเรือ พายุมาจากไหน นั่นสิ จะมีสึนามิมาหรือเปล่า ช่วยด้วย แมงกระพรุน ข้าคือผู้ดูแลทะเลแห่งนี้ เจ้าหลงทางอย่างนั้นเหรอ ใช่ หนูตกลงมาในน้ำเนี่ย คุณช่วยพาหนูขึ้นไปได้ไหม ได้จ้ะ และเจ้าหนูน้อยก็ปลอดภัยอ่ะ จงไปซะนะ ลูกรักของแม่ เป็นหน้าร้อนที่น่าจดจำจริงๆ นำกระดาษวิบวับมาเลย แล้วก็นำไม้มาต่อกันแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เชือกได้เลย เอ๊ะรูปไหนกันนะที่เอลซ่าจะเอามาไว้ติดบอร์ดทั้งครอบครัวมาเปิดอัลบั้มรูปเก่าๆดูกันอ๋อคงดีไม่น้อยเลยนะถ้าโชว์รูปพวกนี้ให้คนอื่นๆเห็นด้วยเราซื้อบอร์ดรูปภาพมานี่นะจำได้มะ เอารูปไหนดีลูก
ตอนนั้นเด็กจังเลย
เวลาผ่านไปเร็วๆยังรู้สึกว่าเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานอยู่เลย เอาละแขวนไว้ตรงนี้นะ <laughs> กาละครั้งหนึ่งมีโทรล4ตัวอาศัยอยู่ในป่า เราจะมาปั้นตัวโทรลด้วยดินเบา จากนั้นก็ใส่ตา ทาสี แล้วก็ใส่อัญมณี มาทำชุดกันก่อนเลย ว้าวมีมอสเยอะจังเลยแฮะ แล้วตกแต่งด้วยเครื่องประดับ ว้าวมีไฟด้วยเหรอ โทรลส์นะเป็นเด็กน้อยนิสัยดี มาเดินในป่าทีไรก็รู้สึกดีทุกทีเลย แต่ว่าที่นี่หนาวนะขอก่อกองไฟหน่อยก็แล้วกันก่อกองไฟโอเคได้แล้วโอ้ตรงนี้มีที่นั่งด้วยนี่นาโอ้ อะไรกันล่ะเนี่ย ฮัลโหลอานาฉันคือโทรลส์ของป่าแห่งนี้เธอทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอคือฉันแค่อยากจะมานั่งผิงไฟเท่านั้นเองนะป่าที่นี่เริ่มหนาวขึ้นแล้วอ๋อฉันรู้แล้วล่ะ นำพลังไฟของฉันสิฉันมีเยอะมากเลยนะเธอจะได้ไม่ต้องเย็นอีกต่อไปแล้วยังไงล่ะเกิดอะไรขึ้น ม้าตัวนี้มาเปลี่ยนให้มันเป็นม้าวิเศษ ลบสีเก่าออกก่อน แล้วก็ทำหาง ทาสีอะคริลิก แล้วก็วาดดวงตา ปิ๊งมาทำเปลวไฟกันนะ ใส่ glitter ซะหน่อย จากนั้นก็ประดับปีกใส่อานมาได้เลย perfect ม้าแสนสวยพร้อมที่จะโบยบินแล้วล่ะ อยู่ในป่าเนี่ยดีจังเลย เมื่อกี้อะไร ฮะ ผีหรือเปล่าใครกันน่ะฉันไม่กลัวหรอกนะปีกแห่งเปลวไฟ หางก็มีเปลวเพลิงเธอเป็นใครกัน
ฉันคือเปกาซัสแห่งเปลวไฟ ฉันได้รับพลังแห่งเปลวเพลิงจากเธอนั่นเองอันนา
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะมาเป็นเพื่อนกันมา
ใช่ได้เลย
งั้นช่วยไปส่งฉันที่ปราสาทได้ไหม
ได้เลยจับดีๆนะเจ้าหญิงอันนา
เราจะต้องทำมงกุฎอะเฮ้ยโอลาฟ เราจะติดเพชรไว้ตรงนี้แหวนงั้นเหรอเอามาเป็นมงกุฎซะก่อน ติดไว้แบบนี้ได้เลย แล้วก็ใส่เกล็ดหิมะด้านบน ทำน้ำแข็ง จากนั้นก็ติดเข้าแบบนี้ ว้าวจะได้กลายเป็นราชินีแล้วล่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
วันขึ้นของราชปรบมือให้หน่อย ประชาชนของเราฉันดีใจเหลือเกินที่ได้เจอพวกท่านแต่ว่าอันนาไปไหนแล้วได้เวลารับมอบมงกุฎแล้วก็ขึ้นของราชได้แล้วนะพะยะค่ะ โอเคงั้นก็เริ่มกันเลย ขอมอบบัลลังก์แด่ท่าน ราชินีเอลซ่าทรงพระเจริญพะยะค่ะฝ่าบาท โทษทีนะเอลซ่ามาสายไปหน่อย
โอ้คริสตอฟอันนาอยู่กับนายหรือเปล่า
เอ้าฉันก็นึกว่าอันนามาแล้วซะอีก
แต่ว่าอันนาไปอยู่ที่ไหนกัน ไงทุกคน อันนานั่นเธอเหรอยินดีด้วยนะเอลซ่าในที่สุดวันขึ้นของราชก็มาถึงแล้ว
อันนาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะสเวน
มงกุฎสวยดีจังเลยเอลซ่า ฮะ ขอโทษฉันละลายน้ำแข็งของเธอ
อะไรนะเธอมีพลังวิเศษงั้นเหรอ
ใช่ฉันมีพลังแล้วแต่ว่าฉันยังไม่รู้จักการควบคุมขอโทษนะ
ช่างมาเถอะนะอันนาเธอมาอยู่พร้อมหน้าก็ดีแล้วล่ะ
เลือกส่วนเลโก้ได้เลย โอ้โหมีเยอะจังแฮะ อันนี้แหละปริ้นรูปนี้ออกมา เราจะติดหน้าจอไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่กราฟแสดงผลใส่ปุ่มเข้าไปตรงนี้ เจ้ากล้องเนี้ยจะช่วยวัดอุณหภูมิให้เราไงล่ะ ฮ่าอยู่ในปราสาทเนี้ยดีจังเลยได้อ่านหนังสือแบบชิวๆได้ด้วยเดือนหน้าจะเป็นยังไงกันนะ อ๋อน่าสนใจดีจัง นี่เธออยากเล่นเกมกระดานมั้ย ไม่ได้นะโอลาฟฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่โธ่อันนาน่านะมาเล่นกับฉันเถอะเราไม่ได้เล่นด้วยกันมานานมากเลยมาเล่นซ่อนแอบกันมา โอเค โอเคเธอไปซ่อนนะเดี๋ยวฉันจะนับถอยหลังเองได้เลยฉันจะไปซ่อนให้มิดเลยล่ะ <laughs> โอลาฟหาฉันไม่เจอแน่ อันนาอยู่ไหนอันนาอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ๋อฉันรู้แล้วฉันมีกล้องตรวจวัดอุณหภูมินี่นะถ้าเกิดว่าฉายไปที่สิ่งมีชีวิตแล้วก็มันจะขึ้นกราฟสีแดง ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองฉันเจอแล้ว ฮะเจอฉันได้เร็วจังเลยทำได้ไงง่ายนิดเดียวฉันมีเจ้านี่ไงว้าวแจ๋วไปเลยนะงั้นฉันขอทดสอบหน่อยสิ
Wow.
เจ้าเนี้ยน่าสนใจดีจังเลย ปอมปอมมาแล้วจ้า มาติดตรงนี้ได้เลย ข้างในจะเต็มไปด้วยสไตโรโฟม จากนั้นก็ใส่ไฟ LED แล้วก็เจาะให้เป็นรูแบบนี้ แล้วก็ใส่พลาสติกสีขุ่น ประกอบร่างเข้าด้วยกันปุ่มกดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครหิวมั่ง <laughs> กินอะไรดีนะ หิวข้าวจังเลย ไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้สปาเกตตี้ ขอไปอุ่นสักครู่นะ ไมโครเวฟนี่ดีจังเลย ขอเปิดใช้งานสักครู่ เย้ยทำไมออกมาสภาพแบบนี้ สวยแล้วฉันโอลาฟมาทำอะไรที่เนี่ยฉันก็หิวข้าวเหมือนกันน่ะเอลซ่าคือไมโครเวฟมันเสียแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะฉันทำพังอ่ะ เอาไม่ใส่โลหะในไมโครเวฟไม่ได้นะ คือฉันไม่รู้นี่นะ เมื่อกี้เสียงอะไร นะฉันทำไมโครเวฟพังแล้วแบบนี้เราก็อุ่นอาหารไม่ได้แล้วนะสิอ๋อเดี๋ยวให้ฉันช่วยไหมเอาล่ะอุ่นเบอร์เกอร์เสร็จแล้วเบอร์เกอร์แสนอร่อยร้อนๆจ้ะ ขอบใจนะอันนา กินให้อร่อยนะจ๊ะทุกคน เรามาต่อสไตโรโฟมเข้าด้วยกันเป็นแบบนี้ได้เลย อ๋อแปลกดีแฮะ จากนั้นก็ติดเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดลูกปัด ตรงนี้จะใส่ลูกโป่งพลาสติกใส แล้วก็ติดรูปพี่น้องเอลซ่าและอันนา จากนั้นก็ติดกระดาษโฟม ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากเลยในปราสาทหลังเนี้ยตั้งแต่ที่อันนาได้พลังใหม่
โอ้ยฉันรู้สึกว่าที่นี่อุ่นขึ้นเยอะเลยอะนะ
อ๋อจริงด้วยถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปเราก็สามารถมาดื่มอะไรเย็นๆจากเครื่องทำน้ำแข็งนี้ได้เอลซ่าน่ะทำให้เราฟรีเลยนะ
ช่วงหน้าร้อนก็ต้องจัดงานปาร์ตี้
คริสตอฟ โอลาฟ นี่พวกนายไม่คิดเหรอว่าที่นี่มันร้อนเกินไปแล้วอ๋อลองดื่มค็อกเทลเย็นๆดูมาเอล ไม่รู้สิฉันว่าฉัน เริ่มมึนหัวแล้วล่ะเอลซ่าเป็นอะไรอ่ะ
ฮะเป็นลมอย่างนั้นเหรอเอลซ่าตื่นเร็ว
ฉันว่ามันร้อนเกินไปเร็วเข้าประคบเย็นเร็ว โอ้ขอบใจนะโอลาฟร้อนจริงๆเลย
ลองกินไอศครีมแล้วก็น้ำเย็นๆดูนะมันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นน่ะ
อ๋อขอบใจนะจ๊ะฉันว่าฉันอยู่แถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเป็นลมอีก เฮ้ยฉันรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปแล้ว ทำยังไงให้อากาศเย็นขึ้นดีนะ งั้นก็เปิดพัดลมเอาเลยดีกว่า ไม่เห็นได้ผลเลยนี่ใครก็ได้ช่วยฉันที
มีอะไรช่วย
มาขอบคุณนะที่ให้พลังกับฉันแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปคือช่วยเอาพลังกลับไปทีได้ไหม ได้เลยได้เลย งั้นฉันขอพลังคืนนะ ฉันว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะเธอจะได้เป็นเธออย่างที่เธออยากเป็นยังไงล่ะ